มันอยู่ไกลอีเดนอย่ากลัวอีเดนอย่ากลัว
พี่มันมาหาหนูแล้ว
มันอยู่ไกลอีเดนมันอยู่ไกล
มันมาหาหนูแล้ว
มันไม่มาหรอก เดี๋ยวผมเปิดไปดูเอง
พี่เร็วพี่เร็วเฮ้ยมันมาพี่ไปช่วยพี่ขาก่อนไปช่วยพี่ขาก่อน
ช่วยไม่ได้
ไปช่วยพี่ขา
ช่วยตัวเองได้อย่างเดียว
ช่วยพี่ขา
ช่วยไม่ได้อีเดนแล้วทำอะไรไม่ได้หรอกมันเป็นสัจธรรมของชีวิต มันเป็นสัจธรรมของชีวิต
แบ่งเลือดหนูหน่อยตาหมาย
ได้
พลังมา
พลังมาแบ่งให้ด้วยแบ่งให้ด้วย
เอาเลยค่ะ
ไม่ได้
หรือเปล่าวะ
ไม่ช่วยแต่ขำ ไม่ช่วยแต่ขำ ชอบผมไม่ช่วย
ไม่เป็นอะไรเนี่ย
มานี่
แต่ผมไม่ตะกิดเรียกให้นะฮะ
พี่เร็ว ไป
ไหน เห็นหรือเปล่า
โดนทุ่มลงเอ้ยมา
มันอยู่ไกลอีเดนอย่ากลัวอีเดนอย่ากลัว
พี่มันมาหาหนูแล้วมันมาหาหนูแล้ว
มันอยู่ไกล อีเดนมันอยู่ไกลมันไกลอีเดนไกลมันอยู่ไกล
ไปหนูไปหนู
ไม่
ไป
อีเดนอีเดนไม่ต้องกลัว
ไป
มองคุณได้
เฮ้ย แม่ทำไม เฮ้ย ไอชู ไป ชูชู
แต่เอ๋
ให้เลือดชูหน่อยให้เลือดชูหน่อยชู
ชูนี่ชูนี่
เอ๋สติ
จะใกล้ตาย
ชูนี่ชูนี่ชูนี่
แต่เอ๋
ให้เลือดให้เลือดโอ๊ย
เหมือนเราไม่เอาอะไรกันแล้วตอนนี้เกิดขึ้น
แล้วพี่วินไปไหนแล้ว
ให้เลือดให้เลือด ให้เชือดอีเดนให้เลือดอีเดน
มันยกหนูสูงมากมันยกหนูสูงมาก
ใช่พี่รู้ ช่วยด้วย
อีเดน
พี่เซนช่วยพี่เซน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
อย่าเข้าไปเดี๋ยวตายคู่เดี๋ยวตายคู่
กูจะบ้า โอ๊ยกูปวดขมับโอ๊ยกูเครียด
เข้าไปก็ตายคู่ดิ
ทำไปทำไมวะ ทำไปทำไม อีเดนทำไปทำไม อีเดนทำไปทำไม
3 2 1ว่ายว่าย
ทำไปทำไม ตายหมดเลย
เราไม่เอาอะไรกันแล้วเราเล่นทำไมเนี่ย
ไม่เอาเลยเลยอ่ะโอ้ชีวิตนี่มันเครียดอะไรเหรอ มันเครียดใช่ไหม มันเครียดเหรอ
เราไม่เอาอะไรกันแล้วอ่ะ ถ่ายเลือดให้พี่นาริวเพราะเดี๋ยวหนูจะได้เลือดเพิ่ม
ได้ค่ะได้
15
ไปเกินใหม่ขอร้องไม่ไหวแล้วไม่เอาเลยอ่ะเอาเลยเถอะอย่างน้อยชีวิตอ่ะ
เออ
ชีวิตนี้ก็เอานะ
ทุกคนรักชีวิตกันหน่อยนะ
เกิ ดใหม่แล้วก็เอาชีวิตกันหน่อยนะ
รักชีวิตกันหน่อย เออ
ผมว่าเรียกว่าเข้าป้อมได้
รักชีวิตกันหน่อยนะ
คิดว่านี่คือการเข้าป้อม
รักชีวิตกันหน่อยนะทุกเอ้ย
เพราะแม่ผมคนมัธยัสถ์
มาดีมาดี
เยอะทำไม มาดิใช่ไหม
Lightning อุ้ย Lightning นี่ก็ Lightning ดีนี่เขาบอกว่า Lightning ดีกว่าตัว Type C เพราะว่าตัว Type C มันเขาบอกเหมือนมันตัดระบบไอ้นี่ออกมันเอาระบบพวกตัดเสียงรบ
แต่เสียงรบกวนออกจริงด้วย
มันเอาพวกระบบตัดเสียงรบกวนออกอะไรเงี้ย ระบบสายหัวอะไรนู่นนี่อะไรประมาณนั้น
วิธีตัดเสียงรบกวน How to ตัดเสียง
อย่าพูดมัน detect เสียงมัน detect เสียง
นี่ใช้แบบสวมหัว
ไปหาข้าวกันดีกว่า
มันไม่มาหรอก เดี๋ยวของเปิดไปดูเอง
I'm in danger.
ไงว่า70,000อืม
<laughs>
แม่ทำไม